อส่วนร้อนๆหอยสดๆใหม่ๆมาแล้วจ้า
ขอบคุณนะคะป้า รู้ไหมเดี๋ยวนี้ร้านป้าดังใหญ่แล้วนะ มีคนเอาไปลงโซเชียลด้วย
จริงเหรอจ๊ะป้าไม่มีเงินจ้างเลยไม่รู้พวกอะไรอย่างนี้หรอก
ของอร่อยทำดีแบบนี้ก็ไม่ต้องเสียเงินจ้างหรอกค่ะ เขามากินก็เอาไปลงให้ฟรี
ใช่ค่ะป้า ร้านป้านะได้รีวิวก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่าไม่มีร้านไหนอร่อยเท่าร้านป้าเลย
ขอบใจนะจ๊ะ
กลิ่นก็หอมด้วย เอาวะ อย่างน้อยขอให้ได้กินสักครั้งเป็นบุญปากในชีวิตเถอะ
เฮ้ย
สวัสดีครับป้า ผมขออส่วนให้ผมกินสักจานได้ไหมครับ
ขอทานมาจากไหนเนี่ยออกไปจากหน้าร้านฉันเลยนะ
ใจใจเย็นๆนะครับป้า ผมมาดี
มาดีน้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะสภาพอย่างเนี้ยมาขอกินฟรีมากกว่า
อืมแหม ป้าก็รู้ทัน ใช่จ้ะ ผมจะมาขอกินฟรี
เฮ้ย ของซื้อของขายมาขอกินฟรีง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอออกไปจากร้านฉันเลยนะ
ไม่ไป เป็นตายร้ายดียังไง ผมต้องได้กินร้านป้าสักครั้งในชีวิต
ร้านอื่นก็มีทำไมไม่ไปขอทำไมต้องมากินฟรีที่ร้านฉันฮะ
ก็ร้านอื่นมันดูไม่อร่อยเท่าร้านป้านี่ครับ
เออเว้ยฉลาดพูดซะด้วยแต่ฉันไม่ใจอ่อนหรอกอย่าถ้าไม่ไปนะฉันจะเอาไอ้นี่ตีแก
ร้านดังซะเปล่าแต่ใจแคบ เขามาขอแค่จานเดียว ถึงก็ต้องเอาตะหลิวตีกันเลยเหรอ
แต่ฉันไม่ให้กินฟรีหรอกนะมือเท้าครบสามสิบสองยังไงก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ได้ครับ จะให้ผมทำอะไร ผมทำได้หมดเลยนะ
งั้นแกมาช่วยฉันล้างจานละกัน
ได้ครับป้า แค่จานใบเดียว ผมล้างได้อยู่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่อย่ะทั้งกอง
ฮะ ทั้งกองเลยเหรอครับป้า
จะทำไม่ทำถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องกิน
ทำทำจ้าทำจ้าล้างก็ล้างครับ
งั้นก็ไปนั่งรอเดี๋ยวฉันเอาไปให้แต่อย่าไปเข้าใกล้ลูกค้านะเดี๋ยวลูกค้าฉันกินไม่ลง
ครับครับ
อ่ะรีบกินแล้วก็รีบไปทำงานได้แล้ว
ครับป้า ขอบคุณมากนะครับ อย่างน้อยล้างจานแค่นี้ ก็แลกกับของกินอร่อยอร่อยแล้ววะ
ไหนฉันขอดูผลงานหน่อยว่าได้เรื่องไหม เกินคาดนะยะใครจะคิดว่าขอทานอย่างแกทำงานได้เรียบร้อยขนาดนี้ อืมเอาล่ะทำงานเสร็จก็ไปได้แล้ว
ขอบคุณนะครับป้า เดี๋ยววันหลังผมจะมาขออีก อส่วนร้านป้าเนี่ยอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ
เอ้ยได้ที่ไหนกันล่ะวันหลังอย่ามาอีกนะไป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  โอ้ย
จ้าเอ๋
เฮ้ยตกใจหมดเลย
เห็นทำหน้าเครียดๆนึกว่าหงุดหงิดอะไรก็เลยมาทำให้อารมณ์ดีไงป้า
ขอบใจอย่ะแต่ไม่ต้อง แล้วแกมาโผล่ที่ร้านฉันอีกทำไมเนี่ย
เหมือนเดิมแหละครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มากินฟรีผมมาทำงานแรก
ครั้งที่แล้วไม่เข็ดหรือไงอยากจะโดนอีกใช่ไหมหืม โอ้ยโอ้ย
เอาป้า
โอ้ย
ป้าไหวไหมครับเนี่ยถ้าป้าไม่ไหวให้ผมช่วยสักวันนะ
แกนี่มาถูกเวลาจริงๆงั้นช่วยฉันเก็บร้านก่อนได้ไหม
ป้าจะให้ผมทำอะไรผมก็ยอมผมขอแค่ได้กินอส่วนร้านป้าก็พอครับ
อืม อ่ะค่าแรงวันนี้กินซะสิ
ขอบคุณนะครับป้า โอ๊ย
เอาค่อยๆสิไม่ต้องรีบ
ก็มันอดใจไม่ไหวอะป้าอส่วนป้ามันอร่อยสุดยอดจริงๆ
ไม่ต้องบอกก็รู้อย่ะร้านเจ๊หน่องอะยืนหนึ่งเรื่องอส่วนอยู่แล้ว เออนี่ฉันถามอะไรแกหน่อยได้ไหม ดูดูแล้วแกก็ทำงานใช้ได้มือไม้แขนขาก็ครบสามสิบสอง ทำไมไม่ไปหางานดีๆทำล่ะจะมาเป็นขอทานอดๆอยากๆทำไม
ผมพยายามหาแล้วนะครับ แต่ป้าดูสภาพผมสิ บางคนเขาหาผมบ้า สกปรก ก็เลยไม่มีที่ไหนรับผมเข้าทำงาน ป้าก็รู้นี่ครับว่าสมัยนี้เขามองคนที่ภายนอก
เออเนอะชีวิตแกมันก็น่าสงสารเหมือนกัน รออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันมา
โห สภาพยังดูใหม่ๆทั้งนั้นเลยป้า
เสื้อผ้าเก่าน้องชายป้าเองเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรส่งต่อได้ประโยชน์ดีกว่า
ขอบคุณมากนะครับป้า ตอนแรกผมคิดว่าป้าใจร้าย ที่ไหนได้ใจดีที่สุดเลย
ไม่ต้องมาอวยฉันไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าคนอื่นจะได้เลิกมองแกไม่ดีสักที
ครับ
รับอะไรดีจ๊ะ
ของฉันเอาพิเศษกินนี่หนึ่งที่ค่ะ แล้วก็เอาสี่กล่องกลับบ้านนะ
ได้จ้ะเดี๋ยวป้าทำไว้ให้นะ
ของหนูเอาพิเศษเหมือนกันค่ะ กินนี่หนึ่งกับบ้านสอง
ได้จ้ะเข้าไปรอข้างในก่อนนะอ้าวคิวต่อไปเชิญเลยจ้า
ส่วนของผมขอกินฟรีแลกทำงานเหมือนเดิมนะครับ
แกอีกแล้วเหรอมากินร้านฉันทุกวันไม่เบื่อบ้างหรือไง
ไม่เบื่อหรอกจ้าไม่มีร้านไหนอร่อยเท่าร้านป้าแล้ว ดูสิวันนี้ผมหล่อไหมผมใส่เสื้อที่ป้าให้มาด้วยนะ
เออดูดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยแต่วันนี้ลูกค้าเยอะต้องทำงานก่อนนะถึงจะได้กิน
ไม่มีปัญหาครับจะใช้อะไรบอกผมได้เลย
เอองั้นไปเช็ดโต๊ะทำความสะอาดในร้านก่อนแล้วกัน
แหมหน่องเดี๋ยวนี้ร้านเธอต้องจ้างพนักงานแล้วเหรอ
มันขอมาทำงานแลกข้าวน่ะแต่ก็ขยันดีนะอย่างน้อยก็ไม่ได้มาขอกินฟรีๆฉันเองก็อยากให้มันได้ทำงานดีกว่าไปนั่งขอทานเปล่าประโยชน์
ก็ว่าพนักงานร้านป้าหน้าคุ้นๆที่แท้ก็ขอทานเมื่อวานนี่เองดีจังเลยนะคะ
เก็บตังค์ด้วยค่ะป้า
จ้า ไปเก็บตังค์ตรงนู้นให้หน่อย
ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
เออ
จะคิดถูกไหมเนี่ยมาเดี๋ยวฉันช่วยกดเครื่องคิดเลขนะ ของฉันมีอส่วนพิเศษหนึ่งจานแปดสิบบวกกับที่ฉันสั่งกลับบ้านอีกสี่กล่องเป็นสองร้อยสี่สิบนะน้ำเปล่าหนึ่งขวดสิบห้าบาทน้ำแข็งเปล่าสองบาททั้งหมดสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทจ้ะ นี่จ้ะ
โอ้โหทำไมวันนี้ให้เยอะจังครับป้า
ตอบแทนที่แกทำงานดีไงเดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าฉันใช้งานแกเยอะแต่เลี้ยงดูไม่ดี
ป้าพูดอย่างนี้แสดงว่าวันอื่นผมก็มาทำงานแลกข้าวฟรีร้านป้าได้ใช่ไหมครับ
นายไปซื้อของให้หน่อยสิ
ได้ครับป้าป้าเอาอะไรบ้างครับ
หน่องเธอไว้ใจมันเหรอให้ถือเงินเยอะๆเดี๋ยวก็ไปใช้เองหมดหรอก
แกทำงานที่ร้านฉันมาตั้งหลายวันฉันจะลองเชื่อใจแกดูแล้วกัน อ่ะซื้อแป้งทอดกรอบแป้งข้าวโพดซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมซอสพริกน้ำจิ้มไก่
รายการตั้งเยอะแยะถ้าไม่จดจะจำได้เหรอ
ผมจำได้ครับแค่นี้สบายมาก
รีบไปรีบมาล่ะฉันต้องรีบใช้ของ
ครับ
หน่องเธอไม่น่าเอาคนแบบนั้นมาทำงานเลยอะไว้ใจได้ที่ไหน
คุณครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อันนี้เงินคุณหรือเปล่าครับผมเห็นมันตกอยู่เมื่อกี้
อุ้ย จริงด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เออเออเดี๋ยวก่อนค่ะ คุณที่ทำงานร้านป้าหน่องหรือเปล่าคะ ฉันให้ค่ะ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อย
ขอบคุณนะครับ
ๆแล้วคุณไม่ไปทำงานแลกข้าวร้านป้าหน่องแล้วเหรอคะ
ทำอยู่ครับวันนี้ป้าหน่องใช้ผมไปซื้อของที่ตลาด เอ้ยจริงด้วยป้าหน่องต้องรีบใช้ของงั้นผมไปก่อนนะ
ไม่มีอย่าลื้อเลย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไหนบอกไม่มี แล้วนี่อะไรเศษใบไม้อะป้า
เงินฉันโอ้ หมดกัน
ป้า เกิดอะไรขึ้นนะป้า ทำไมร้านมันเละแบบนี้อะ
ก็ไอ้นักเลงนะสิมันมาเก็บค่าคุ้มครองเอาเงินป้าไปหมดเลย
โถ่ยถ้าผมอยู่ด้วยนะผมคงไม่ยอมให้ป้าโดนทำร้ายแบบนี้หรอก
ป้า ป้า ลุกก่อนค่ะ
ป้าแก่ๆอยู่ร้านคนเดียว งานนี้หมูหมูเลยวะ กินอะไรดีว่าวันเนี้ย
สนใจกินยำไก่หน่อยไหมอะ
แกเป็นใครวะ
เป็นใครเหรอ
เฮ้ย
แกจำไว้นะถ้าแกมายุ่งกับร้านป้าหน่องอีกอะแกเจอดีแน่ นี่ครับป้า ผมเอาเงินมาคืนให้ป้าได้แล้วครับ
ขอบใจนายมากนะเดี๋ยวฉันจะให้กินออส่วนฟรีเลย
ได้กินฟรีแบบไม่ต้องทำงานแน่นะ
แน่สิอยากกินฟรีเท่าไหร่ก็บอกป้าเลย
ว้า แบบนี้ผมก็ไม่ได้ทำงานร้านป้าแล้วสิ
ถ้ากำลังหางานใหม่ สนใจไปทำงานที่บริษัทฉันไหมคะ บริษัทฉันกำลังเปิดรับพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ค่ะ
หืม ทำไมอยู่ดีๆชวนมันไปทำงานล่ะ
ฉันเห็นหมดทุกอย่างแล้วค่ะ เขาทั้งมีความสามารถแล้วก็ซื่อสัตย์ด้วย
คุณล้อเล่นหรือเปล่าขอทานอย่างผมเนี่ยนะจะเข้าไปทำงานบริษัทกับเขาได้ ผมไม่เอาหรอก
นี่โอกาสดีๆแบบนี้แกจะปฏิเสธทำไม
อ้าวป้าก็มันกังวลนี่ผมไม่เคยได้งานดีๆกับเขาเลย
อืม ไปทำงานเถอะจะได้มีอนาคตที่ดีมากกว่ามาเป็นลูกจ้างหรือขอทานนะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสผมนะครับ ต่อไปถ้าผมทำงานมีเงินเดือน ผมจะกลับมากินออส่วนร้านป้าบ่อยๆเลยนะครับ
จ้ามาเลย
ป้าอย่าลืมโควต้ากินฟรีที่สัญญากับผมไว้ด้วยนะ
มีเงินเดือนแล้วยังจะมาขอกินฟรีอีก <laughs>
ล้อเล่นนะครับป้า
ไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อครับ